ครับผมครูดามศรีจันทร์นะครับก็ธุรกิจก็คือโรงเรียนสอนมวยไทยครูดามนะครับก็เป็นชื่อของตัวเองนะครับผม เราจะเน้นในเรื่องของศิลปะมวยไทยที่จะเข้ามาแล้วก็ในเรื่องของการสอนเทคนิคการสอนที่มีความสนุกสนานพูดตรงว่าธุรกิจผมเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นนะครับเพิ่งประมาณตอนนี้ก็สองปีกว่า ครับก่อนหน้านี้ก็ไปแจกโบชัวแจกพักหนึ่งมันก็ มี feedback กลับมาบ้างแต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยการเป็นนักกีฬาด้วยการที่เราแข่งขันกีฬาอะไรมาต่างๆค่อนข้างจะเยอะแต่ในเรื่องของความเป็นอาชีพในเรื่องของการตลาดอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่มี และเราไม่ถนัดเลยแต่พอเรามาทำกับ iTopPlus เนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยคนก็เข้ามาเรื่อยนะครับก็ประชาสัมพันธ์สื่อต่างๆปากต่อปากแล้วก็การเปิดเน็ตเข้าไปเนี่ยคนค่อนข้างจะค้นหากันเยอะเราก็เห็นผลทันตาครับผม เชิญชวนทุกท่านนะครับงานนี้เป็นงานที่สำคัญจริงๆครับพลาดไม่ได้ครับเพราะว่าผมเองเนี่ยเจอกับตัวแล้วครับ คือผมไปนั่งฟังแล้วผมก็ได้มีโอกาสที่ได้ศึกษาในเรื่องของระบบการทำงานอะไรต่างๆตอนนี้ผมทำการตลาดกับ iTopPlus มาสองปีครับตอนนี้ผมเปิดสาขาเกือบสิบสาขาแล้วครับภายในสองปี มันไม่น่าเชื่อครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไปพิสูจน์กันได้ครับเจอผมที่บูธที่ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับผม